อยู่
แม่นหยังอีก
เออขอบคุณพ่ออาชิตะนะครับผมแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่มาหลายๆจังหวัดนะครับมาตุ่มมาโฮมกันนะครับในงาน
ทางนี่
ขึ้นบ้านใหม่ของอีหลา อุ๋งอิงนะครับ ก็ดีใจครับเป็นนี่มีหมายอันดีเลยเป็นช่วงปีใหม่พอดีถือว่ามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ยังได้มาร่วม ความยินดีนะครับในการขึ้นบ้านใหม่หลังนี้นะครับก็ขอให้ร่ำให้รวยต่อไป รวยแล้วสุขภาพก็ต้องดีควบคู่ไปด้วยเนาะผู้ใดบ่ท่านได้กินข้าวกินน้ำด้วยนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่เดินทางมาไกล นะครับ เอ่อ เดินทางมาไกลนะมาจาก
อักโดไปแล้ว
มาจากทั้งทั้งใต้ก็มี ทั้งเหนือก็มี นราธิวาสภูเก็ตอ่าทางเหนือก็ อันนี้มาจากโอ้ไกลมากเลยอุบลราชธานีก็มานะครับ <laughs> เอาเอาหนูมาฝากว่าหนู เออ เออเอาพี่น้องครับผู้ใดว่าท่านได้กินข้าวกินน้ำนะครับเชิญที่ครัวเด้อนะครับเมื่อคืนนี้ผมเบิ่ง การ ถ่ายทำของช่องคุณการชัยนะครับ โอ้สวยงามมากตอนกลางคืนนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมาตั้งเต็นท์อยู่นี่นอนหลับพักผ่อนกันอยู่นี่สัมผัสบรรยากาศฤดูหน้าหนาว นะครับ ฤดูหน้าหนาวนอนเต็นท์โอ้ยอุ่นคักนะครับ รถเรือก็จอดอยู่นี่ นะ
ใช่บอก
นะครับเป็นที่ตั้งแคมป์
เด้อ
ถือว่ามาเที่ยวครับพี่น้องครับ มาจากกรุงเทพก็หลาย
มาแล้วกับผู้ละสองเพลง
อ่า มามามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับชักน้อยก็จะได้ขอไปทั้งนี้กันละผมก็ได้นะครับจะไปคุยกันเรื่อง อ่าการแสดงในมือนี้นะครับ มาเยี่ยมมายามผมได้มายืนอยู่หม่องนี้ก็โอ้ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีตามว่าได้มาร่วมงาน มาร่วมยินดีขึ้นบ้านใหม่นะครับ ขาดตกบกพร่องวันไหนถือโอกาส บอกแทนเจ้าภาพนะครับขอโทษขออภัยในการต้อนรับ
ไผสิร้องเพลงก็ไปสั่ง
นะฮะ เออ แม่ติ้งที่จะร้องเพลงเป็นบ่ ครับ
เฮาก็ไปตัว
<laughs> โอ้สวัสดีครับนะเออหมวดจุ๋มก็มานะครับ ขอโทษขออภัยไปยังแขกผู้มีเกียรติที่ต้อนรับขับสู่ประตูถึงนะพี่น้องเด้อนะครับ อ่าอย่าว่าจังสันจังสี่ขันหอดมาถึงแล้วหิวเขาลวงเขาคั่วเลยนะครับลวงเขาคั่วเลยนะฮะ เอาแบบกันเองกันเองเลยวันนี้
ได้ไปประชุมตลกบ่น้อน้อ
นะครับ ขอกอดหน่อย อืมเป็นตะกอดอุ่นหน่อยนะเอาในนอกหมวดจุ๋มเนาะ
พี่น้อง
แต่ว่าหนาวหอดนอนนี่ไงข่อยเด้อ บังพัดลมข่อยนะ
คันนั้น คันสองเสี่ยวได้ถือไม้เนี่ยสิได้ไปบ่น้อประชุมนี่น้อ
จ้าจะได้ไปง่ายบ่บุสองเซล ไว้ก็เว้าได้ไหม
คนจึงมาร้องเพลงเลยไม่ค่อยว่ามาโดนแล้ว
ร้องกันจะร้องกับซอยเว้าได้ไหมเว้ย
เอาเว้าเว้าเว้าโอ้ย
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไปไป
มาแรกนี่นะครับไปพอกันนะครับอยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านหนองคู นะครับเนาะบ่องเกา นะครับเมื่อนี้สำหรับ
ต่อไปผมจะร้องเพลงลิขสิทธิ์นะครับ
เพลงอะไร
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลย ไปสิร้องถึงมาเลยเข้ามา
ใช่ เพลงยัง
โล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 ชิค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  ชิคชิคชิค
ผ่านไปแล้วเครื่องเพลง
ใส่ อี ชิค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  ใส่ มันหลายปุ่มเนาะผมก็บ่เคยมีแล้วผมมีแต่ตูดซื่อ
เสียนนท์มาช่วยชีวิตด้วย
นักร้องร้องสองเพลงตายตั้งแต่นั้น
ประกาศถึงคุณนนทพันธ์
ชิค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  ชิค ชิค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  ชิคชิคชิค
ปะเฒ่าปะ
มาเถาปลา
เอาไปช่วง
ว่ามีประชุมตลกว่าซั่น
ฮะ
มีประชุมตลก ซ้อมตลก
มาไปเสร็จแล้วมาเปิดได้คุยไปไหม นักร้องก็ไม่อยากโค้ตายตอนนั้น ใส่เอฟเฟกต์ให้หน่อย
ได้ไหม ไม่ตัวเด็ก
นี่แหละตัวนี้แหละ ชิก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  เอา
อ่อน อ้าว
เออเปิดให้จะเออนี่แม่เนาะ
ผสมผสานระหว่าง performance และความหรูหราได้อย่างลงตัว เป็นรถ Empower ที่กลม
ต้องเพื่อชีวิต สิบเพลงกับโมเมียไปเนี่ย
ลิขสิทธิ์วันนี้
เดี๋ยวไปย่านลิขสิทธิ์เต็มเต็มนั่นแหละ
พี่เป็นคนจนจึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาล นงครานโอ้ย ก็แกล้ง ไป นาที่ทำ เวรกรรมโอ้ย ก็แกล้ง มันเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทางปี แงนมองดูฟ้า จนเช่นนี้ จะรักพี่ได้ไหม พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร โอ้พี่ไม่มีจะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขา จะนินทา รักเจ้าก็รักตัวน้องจะนายนี้ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิด ดูเถิดน้องยากจนเหลือขนา น้องจะ รักพี่บ้าง ไหม เออ ฟังสิบ่
ก็แล้วครับ
เออมันมาแล้ว
หมอลำครับหมอลำครับ
เอามาลองก่อนมา ไปก่อนเลยไปก่อนเลย พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมา เป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โท พี่ไม่มีจะขาย จะขายรักเจ้าก็รัก ยากนะโอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ ตอนนี้พี่จน หนักหนา คิด ดูเถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน
เอาละกลับไปสองมือที่แล้วอีกแล้ว
พี่ยากจนเหลือขนาด น้องจะ รักพี่บ้าง ไหม เออ
นะแปรจ๋า